หมูก็มีแต่ย่างแล้วเนาะ
อ้าวพี่น้องคะมื้อนี้ก็
คือสิซอยจุก็เป็นอยู่บ่หมู
ปะโทปะโทมาพ้อไอ้อ้ายไอ้อ้ายไอ้อ้าย
มี
อันนี้
มีช่องดังมาหาครับผมมือนี่
โอ
อันนี้บ่าวพันธุ์ครั้บบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับนี่
อ่าบ่าวพันธุ์พื้นเมือง
โอ้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ช่อง YouTube ด้วยพี่น้องค่ะติดตามเด้อเจเปิ้ลสายห้า
ช่องหยังเนาะโอ้เจ็ดเปิ่นสายห้าครับผม
ค่ะเจเปิ้ลสายฮาฝากติดตามช่องเจเปิ้ลสายฮาแน่อันนี้ไอออนออนหยังเกาะ
นายออนทัวร์ครับผมสวัสดีครับนายออนทัวร์
นายออนทัวร์สวัสดีค่ะ
นายออนทัวร์ครับผม
อ่า วันนี้นะคะเนาะเราก็มาหากัน มาหาคนดังแน่มื้อนี้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้ว
โอ้เมื่อกี้ ดังไฟอยู่ครับเมื่อกี้เลย
มา
อืม
มาหามาหาคนดังนะ
คนดังคนดัง
มาหาคนดังไฟบ่คนดังค่ะทำมากี่ปีแล้วคะไอ้ยังเกาะซื้อเล่นไหมเอาเอาซื้อช่องไปได้บ่
ครับ ครับบ่าวพันธุ์ไปเลยครับ
บ่าวพันธุ์บ่าวพันธุ์ทำกี่ปีแล้วคะสัมภาษณ์หน่อย
สี่ปีแล้วครับคิดว่าเขาสี่ปีแล้ว
เขาสี่ปีแล้ว
ครับ
ป้าดได้หน้าจากทงเหรอไอ้
โอ้ผมมีหยังครับพ่อได้เตือนละเตือนละขั้นนั้นละพ่อได้ใจ
โอ้ย
ใส่งวดขนาดนี้
ใจกวดแค่นั้นครับ
พี่น้องคะเราสี่ไปใส่ดิคันนี่นะพี่น้องเด้อ
สิบล้อได้บ่
เป็นว่าเลย
สิบโลว้าย
อันนี้รถอัน
ลูก ลูกชายสิลูกชายหัวเถือกใจหลายพอเฮ็ดได้สี่ปีได้รถสิบล้อคันหนึ่ง
เออ
อ่านายออนทัวร์
มึง ยัง
ไอออนทัวร์ตัวเฮ็ดมาจักปีแล้ว
ห้าปีแล้วมั้งเฮ็ดก่อน
อืม
โอ้เฮ็ดก่อนบ่สาเหตุก็คือเจ้าเฮ็ดก่อนแล้วเจ้ามาหาอั่น
อืมเอาเลยเอาเลยพูดเขาใส่กับปลาพุ่มแล้วกินพูดกับเบรก
บ่าวพันธุ์บ่ เออเอาแล้วแล้วอีกผู้หนึงนี่เฮ็ดช่องอิหยังบัดนี้
อันนี้ซ่องคลอดแล้วไง
อันนี้ช่องคลอดบ่ป๊าดติโธปาดติโธเป็นแต่เอาตัวอย่างอีตัวนี้ช่องคลอดมันละมีแฮงอยู่เด้อช่องคลอดนี่
ทำลายช็อกคอร์ดอย่างเดียว อืม
เออ
ยังสั่นบ่
ว้ายจั่งซั้นแหล้ว
ว่าเจ็บเด้
โอ๊ย
ผู้หญิงเจ็บเด้ผู้หญิง
เออ อันนี้ก็พ่อใหญ่ศาสตร์พี่น้องคะพากันมาเนาะมาหาเล่นนำไอ
ครับ
เอ่อไออันรู้จักกันโดนล่ะพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องข้อยขายเนื้ออยู่สามชัยนี่ล่ะ อ่าบัดทีนี้ข้อยก็เลย
หาเห็นผมไทยอะไร
อืม
เราไม่รู้ว่าผมอะไร
แต่ว่าบ่รู้ว่าเราเฮ็ด YouTube เลาอักอั่น
รู้ว่าเฮ็ดมาแตะกี้ละ
อักอยู่อักกินพี่น้องค่ะเว้าซะง่ายๆเลาอักอยู่อักกิน
เพราะอันเพราะมาเฮ็ดแล้วจังไปเห็นนะ
เออ
อืมยังเห็นแน่น
นี่นี่แหละ
ในเพจในช่อง
บ่ยเรื่องของเรื่องไปสัมภาษณ์อยู่ตลาด
เออ
อาเจ้าเฮ็ดอิหยังต่างคนต่างถามกันเจ้าเฮ็ดอิหยัง <laughs> ข้อยข้อยนั่นข้อยอั่นเฮ็ดช่อง YouTube เอ้าอ้ายก็เฮ็ด YouTube เลยรู้ว่าอ้ายเลาเฮ็ด YouTube เพราะแต่กี้เลามาซื้อกาโอ้ซื้อลาบซื้อก้อย
ตะกี้ข่อยก็บ่รู้เด้เมียข่อยเว้าฟัง
อืม
ข่อยก็เลยเพิ่นซื้อซ่องอิหยังน้อมันเลยนั่งคิดอยู่บัดนี้ข่อยเลยมาคิดออกเลยพิมพ์เข้าไปเบิ่งเอ้ามันเมียอีหลีตัวนี่อันผู้อันมาซื้อเนื้อมาตัวนี้ซั่นดอกว่า
นาย
อืม
ก็จังได้เบิ่งกันไปเรื่อยติดตามอยู่นะ
ครับ
เข้าไปเบิ่งเพิ่นก็นั่งกินข้าวกับลูกเพิ่น
เอ้ยโทรศัพท์เครื่องหนึงมากันนะครับ
แหน่ เออ เดี๋ยว
โอ้โอ้มันมัน
อืม
มันแชร์อยู่บ่
บ่แล้วก็เบิ่งได้อยู่นั่นล่ะ
เบิ่งได้อยู่บ่เดี๋ยวสิให้เพิ่น
ก็อย่าฟ้าวเปิดอัดคลิปก่อน
สิให้เพิ่นเบิ่งกันช่องกันนี่นะสุนิโจซาเวลนี่
อื
เพิ่งเพิ่ง
อืม
สต็อปได้บ่นี่
ฮะ
ได้ตีนทางในบางนั้น
สต็อปได้ นี่
เว้านี่มันสิตีนทางมันบ่
เออคิวมันคือจี้เกือบอยู่เนาะ
เออ เออเฮ็ดช่องบ่ได้แม่นบ่เออ
ว้ายคนโกงคนเนาะ
เออ คนโกงคนนั่นล่ะมึง
ว่า
อืมเอามามื้อนี้ก็มีเมนูอิหยังนี่พี่น้อง
โอ้นี่นะครับเจ้าของซ่อง
ผู้เจ้าของซ่องเอามาตัวนี้
ครับ
โอ้ยก็แนะนำไปได้ไหมเนาะ
เออแนะนำที่ไหนของสองไหม
สวัสดีครับเพื่อน
เอาจัก
เออเจ้าของซ่องแม่
จักว่าสิเฮ็ดกันเมนูอิหยังย่างบ่พี่น้อง
มักย่างแล้วครับ
มักย่างเออมักย่าง
ครับ
อ่ามักย่างเด้อ
สูตร
กับแก้มกับแก้มครับผม
พี่น้องเด้อกับแกล้มเด้อมื้อนี้ก็มา
เอ่อสูตรสูตรสูตรของพัน
อืม
ค่ะก็สิมาปรึกษาเรื่องช่อง
สมุนไพรเข้าบ้าน
YouTube นี่ล่ะอ้ายเลาเฮ็ดมาโดนแล้วเนาะเราก็มือใหม่เราก็มาหาอ้ายให้เพิ่นมาช่วย
คร
ให้เพิ่นเบิ่งอ่าให้เพิ่นสอน
ับครับ มาได้ครับมาได้
หวยสิบ่ย่อบ้านเจ้าของสิย่อไผ
นั่นแหล้วญ้อแต่บ้านเจ้าของเพิ่นมาช่วย เออ สอนวิธีทำยูทอก YouTube นำเฮ็ด
กระเทียมบ่หวานใส่คือรสดี
เดี๋ยวครับปล่อยให้แกเฮ็ดเดี๋ยวแกเฮ็ดจังไหม
จั่งใด คอนเทนต์แบบใด เพราะว่าเขาเจ้านี่ โอ้อ้ายเลาเฮ็ดมาหลายปีแล้ว บ่าวพันธุ์แม่นบ่
บ่าวพันธุ์พื้นเมือง
ครับ
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองกับนายออนทัวร์
พันธุ์พื้นเมือง
ครับ
ครับ
ออนทัวร์ซื่อๆก็ขึ้นเลยบ่
ครับออโต้ซื้อขึ้นครับ
แมนครับ
อืม อันหนึ่งก็อันหนึ่งก็ช่องคลอด
เออ
อ่าแล้วก็ช่อง Japlesaiha เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มานี่ล่ะพี่น้องค่ะมาเยี่ยมมายามกันเนาะ
แมนครับมา
ก็นั่งห่างกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อโควิดจั่งใดก็ห่างกันหนีบ่ได้ติดกันเด้อพี่น้องไม่เกินหกเจ็ดคนดอกพี่น้องค่ะบ่แม่นบ้านนั่นมะกอกมะตูมอ่าอันพุ่น
อ่า นี่ไม่พลาดทิ้งเขาอีกเพราะกันว่าจะบอกหาเขาว่าซั่นไอ้สัตว์นี่ไม่หนี
เอากันเรื่อย เอากันคู่มือ
เอามาเบิ่งอ้ายแล้วสิเฮ็ดอิหยังบัดนี้ดูตอนดูไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆ
ครับครับ
อืม
แป๊บหนึ่งครับ
โอ้ห้องแล้วนี่
อืมแต่ว่าอัน
บ่ใช่อีกบ่ทัน
ทาแต่อีกตัว
เบสที่ข้างหลัง
อันไหนไว้
บอสสอบผ่าน
มามาเดี๋ยวใส่ให้
บอตัวเสียวยัง
โอ้มันต้องลบไปเอาอหยังก่อน
ฮะ
เล็กปิ้งเล็กปิ้งขาดขาดแต่ว่า
โอ้ก็ย่างโดดขาดแล้วแต่มันย่างได้
นั่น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 
เว้ย
ดกดิก
มันสิ
หักขา
หมาก็ได้เออหมาก็ได้ก็
มึงอย่าใต้
เขาพูดใครเขาพูด
เป็นตัวตัวไหนดอกอืมเดี๋ยวล่างอีกนะครับ
เพิ่นเพิ่นนั่นบ่อยากเอาอยู่บ่เพิ่นนั่น
บ่เขาจะเปลี่ยนพื้นครับ
นี่ตอนนี้ก็ดังไฟเด้อพี่น้องค่ะ
บอประกาศต่อครับประกาศ
ดังไฟสิพากันย่างเด้อในบรรยากาศของทุ่งนาเด้อพี่น้องนี่
แต่นอนดีแท้บรรยากาศเถียงหน้าเนาะ
บอกกับกินเหล้าพร้อมไหม
เออ
เออ
ในการทำ
เถียงนา
บรรยากาศสิคันแดดบ่สู้มันบ่
เดี๋ยวบรรยากาศ
การฝนตกยิ่งพร้อมแล้วในการครับ
ฝนตกลิน
ใส่น้ำบาดาลบ่หมู่เจ้า
อุ้ยยังมั่วยังมั่วดิ
เจาะน้ำบาดาลสิโอ้นี่บ่ว่านี่บ่แจ้ง
อ่าทักทาย
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ
ใส่ขึ้นนี้ ใส่ขึ้นไว้ทั้งถังนั่นมันบ่
อ่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด
เนี่ยก็เปิดรถ้ที่
อจะได้ก็ฝากติดตามช่อง Japlesaiha นี่เด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็มาเล่นนำอ้ายเพิ่นพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าอ้ายเพิ่นอั่นรู้จักกันโดนแล้วพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ด YouTube เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
ฝนตกนี่กบห้องว่าหน้าเจ้านี่
แต่ก่อนเจ๊เปิ้ลก็ขายเนื้อนะคะ เปิดร้านเขียงเนื้อนะพี่น้องค่ะเอ่ออ้ายๆเลาก็มาอุดหนุนซุมื้อซุมื้อแต่บ่รู้ว่าเลาเปิดยูทูบเบอร์จนพ้อกันอยู่ตลาดเลยถามกันว่า
ว่าบ่ห้องก็ว่าเป็นตรงบ่มีหรอบ่ดิ ผมก็ทางไปบ้านห้วยม่วงอยู่เนาะ
เอ่อเฮ็ดอิหยังพี่น้องค่ะเจ๊เปิ้ลก็ว่าทำ YouTube เอ้าอ้ายก็เฮ็ดคือกันจั่งได้นำมาพี่น้องค่ะนำมาหาอ้ายนะพี่น้องเด้อเอออ้ายออนทัวร์กับบ่าวพันธุ์
ไปทางไปบ้าน ห้วยง่อยเนาะ
ครับนี่ไว้ก่อน เดี๋ยวหาเดี๋ยวมามัดกันครับไข่กัน
ได้ใครเอาไว้
ว่ากระเทียมบุมี
จะได้ก็ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮากับ <coughs> ช่องนายอ่อนทัวร์แล้วก็บ่าวพันธุ์นำเด้อพี่น้องเด้อบ่าวพันธุ์ก็ชื่ออิหยังก็ชื่อชื่อยาวๆเพิ่น
บ่าวพันธุ์พื้นเมือง
บ่พันพื้นเมือง
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองกับนายออนทัวร์
มันขาดว่านี่
ใช่อยู่เป็นมาอยู่
ออกไม่หมด